ยกหัว
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ อ่าวันนี้พาทุกท่านมาชมนะคะ น้องแอนนอนกลางวันนะคะ
ยุ่ง
ทุกท่านค่ะ
พอหายได้
อ่าวันนี้อากาศดีนะคะ วันนี้ฝนรินรินนะคะ ทุกท่านค่ะฝนรินรินน้องแอนนะคะ
เยอะ
ชอบบรรยากาศนะคะ วันนี้บรรยากาศไม่ร้อนนะคะ
ยกบอกว่า
ทุกท่านค่ะ ใช่เอ อ่านี่นะคะอันไหนอยู่หรืออันไหนอยู่เลย
โอ้ย เอาลุกขึ้นเลย
สี่
หนึ่งสอง
โอ้ย โอ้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 ตาเหลือกด้วย โอ้ยดูนะคะ ทุกท่านคะน่ารักมากๆเลยนะคะ
อย่าพูดนะพูดนะอย่าบิด
ฝนตกรินๆนะคะ
อะไร เอาลงเลย โอ้
ไม่ลุกค่ะหนูไม่ลุกค่ะหนูจะนอนค่ะ อ่าเอาเลยน้องแอน นอนเลย โอ้ <laughs> โอ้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 จะลุกหรือจะนอนโอ้จะลุกนะคะทุกท่านค่ะ อืมนี่นะคะ นี่ก็ ฝนตก ลิ่นๆนะคะแต่เช้าเลยนะคะทุกท่านค่ะ
เปลี่ยน
บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะไม่ร้อนนะคะ
อ่ะ
น้องแอนก็ นอนกลางวันนะคะทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะยามเช้าก่อน
สวัสดีค่ะก่อนบนสูง บนสูง สูงบนสูงเสียงด้วยนี่นี่
สวัสดีค่ะน้องแอนสวัสดีค่ะ
นี่นี่ สบายดีบ่ เห็นกล้วยแล้วเดี๋ยว อะไรนี่สวัสดีครับ บนสูงหน่อย ไม่ดังเลย สูงบนสูงก่อน อ่ะปากก่อน
อ่ำโอ้ดูนะคะอาปากรอเลยนะคะทุกท่านค่ะ น่ารักมากๆเลยโอ้เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อนค่ะน้องแอน
เอาไหมสวัสดีค่ะ บนสูงก่อนสูง สูงด้วย สูงบนนี่นี่นี่สูง ครับเออ
โอ้คำใหญ่เลยนะคะทุกท่านคะ
หมดเลย
น่ารักมากๆเลยนะคะได้ กล้วยนะคะหูพริ้วเลยนะคะทุกท่านคะ โอ้ นอนปะแป้งแต่เช้าเลยน้องแอน นอน
ตามตามระบบ
นอนเล่นนะคะทุกท่านคะวันนี้บรรยากาศดีฝนลินลินนะคะอากาศไม่ร้อน
ดี
<laughs>
เฮ้อ
เหรอเหรอ
สวัสดีค่ะโอ้ดู โอ้ดูก่อน เรียงด้วย ดูโอ้ดู โอ้ยเอาไม่ไหวไหม เจ๊ โอ้ ตาก็ไฟยักบิ
วิ่งแล้ว
โอ้เนาะ
โอ้ย ของไปตีหาย
ไอ้บิ๊กกัวแต่ป้าต้องกัดกล้วย
อะไรอ่ะ
อันนั้นนมไอ้
เอาเย่ น้อง
นมไอ้บิ๊ก ว่าว่าเนี่ยน่าจะ
โอ้โหมาตามมาติดจ้าดู สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะต่อเดียว
ขอบคุณค่ะคุณยายก่อนคุณยายกล้วยมาให้กินด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณยายก่อนเร็ว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
ไหน
ขอบคุณ
เตียง
จับแก้มหน่อยเร็วไหนขอจับแก้มหน่อย
ค่ะคุณยายก่อนเร็ว
เตียงก่อน
โอ้ยขอจับ
ขอจับแก้มคนสวย
บนดู
แก้มเลยจับแก้มหน่อยเร็วโอ้ยสวัสดีค่ะเร็
หน่อยเร็ว <laughs> ไหนขอจับแก้มคนสวยหน่อย
วคนสวย้จ้าโอ้ย
โอ ย
โอ้ยอยากนอนนอนตอนเช้าเลย
<laughs> น่ารักมากๆเลยนะคะทุกท่านค่ะ
โอ้ยเฮ้ โอ้
<laughs> ให้จับแก้มคนสวยนะคะโอ
จับ้แก้มคนสวยก่อนเร็ว
ย <laughs>
ขอบคุณคุณยายก่อนเร็วโอ
พอแล้วพอ้แล้ว
ย
ตอนนี้ก็
ไป อะไร
คุณตาก็ฮอตหญ้านะคะ
อืม
มาให้น้องแอน
เออยังไม่ได้จับ
ได้ทานนะคะ
เจ๊ขอสิบโมง
เออ กล้วยเท่ากลัวทุกกระเพาะเออ
พี่เฮ้ยให้น้ำจีช่วงมันมากวนแน่
เออ ว่ายี่ไงกี่ ซอยอยู่เกาะได้กี่อ่อนเอา
แอนอาจารย์เอ๊ะเอ๊ะ
กวาบเอวะกวาบกวาบ
โอ้โอ้โอ้ถอยหลังถอยหลังมาหาคุณยายแล้ว
เอาเอาเอานี่
โอ้ย
โอ้โอ้ยก
โอ้ยยกคุณยายแล้วเดี๋ยว
ยกขาหลังแล้ว
นั่งวะ
โอ้
รอนั่งวะ
มาเออมานั่ง้
โอ ยอารมณ์ดีมากๆเลยนะคะ
นี่ไง
เอ๊ะ
ทุกท่านคะ
บอกไหมโอ้
โอ้อยากยก
คนสวยยายอยากยกคุณยายโอ้ย
โอ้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  โอ้นั่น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 
ก็
นั่นนั่นเอ๊ะ
อ๋อ
นี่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 ก็นี่นะนี่นะนี่
<laughs> จะ
โอ้ยบอล
จะให้คุณยาย
นี่นะนี่นี่
โอ้คุณยายไม่กล้านั่งนะ
ดู
<laughs> โอ้ยเนาะ
อะไรอะไรเจ๊เจ๊ลองตั้งไอ้
อารมณ์ดีมากๆเลยนะคะทุกท่านคะ
ไปอยากยกคุณยายจัง
โอ้ก้อยไหนก้อย
โอ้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 นั่นนั่นนั่นจะเอาหางมากอดคอแล้ว
ไม่ไม่เลือก
<laughs>
ไปไปกินข้าวแล้ว
น่ารักมากๆเลยค่ะ
เจ๊เนี่ยไอ้ก้อยได้ตามก้อยก้อย
ไปนอนในกล้ามดิเบื่อหรือไป
นะ ไป
ไป
จะนอนเลยนะต่อไป
เนี่ยมันดีมวยตู้มวยมาถือ
เจ๊เจ๊ลองซื้อลองซื้อ
เยอะเยอะเยอะมามามา
ไอ้ตะกั่วไอ้ที่ไอ้แปะแบบนี้เลย
อ่าเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่ง
ไอ้พวกนี้พวกมันทำไอ้ซื้อ
เพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของช่องน้องแอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ